วันนี้เราก็มาอยู่ ในป่าครับท่านผู้ชมก็อาจจะฟังนะครับเป็น ไร่เป็นไร่ผมผมจะมาทางลัดครับผมก็มาถ่ายบรรยากาศด้วยเนาะ ว่าทางนี้ครับว่ามันทะลุออกไปไหนได้มั่งครับท่านผู้ชมไป นี่ก็เวลาห้าโมงครับผม ครับมารับชมครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นป่าหมดครับท่านผู้ชม ว่ามันทะลุออกไปไหน ได้มั่งครับ ฝั่งนี้ก็ปลูกมันครับ เออเราขี่ไปเรื่อยๆครับ เป็นธรรมชาติมากเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่าครับท่านผู้ชม โอ้โหดู นี่นี่นี่ โอ้ครับออกมาทางนี้ครับผม เข้ามาข้างในครับเย็นสบายครับ ครับสวัสดีครับ มากับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมวันนี้เราก็ เลิกงานมาครับผมก็มาทางลัดในป่าครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ผมผ่านมาจุดนี้ครับผมผมจะมาสำรวจป่าแห่งนี้ครับก็เป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมยังไม่เคยมาครับท่านผู้ชมว่า ข้างในครับผมว่าจะเป็นแบบไหนครับผม ก็ เมื่อวานครับผมฝนตกหนักประมาณสามวันครับ อาจค่อนข้างอาจจะแฉะหน่อยครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปครับฝั่งหลังผมก็ เป็นคลอง เป็นคลองน้ำไหลครับท่านผู้ชมเพราะว่าเกิดจาก ธรรมชาติครับ ช่วงที่น้ำมันไหลลงมาครับผมมันมันจะเซาะดินไปเรื่อยๆเนาะจะเกิดเป็นคลองครับท่านผู้ชมไปอย่ามัวเสียเวลาเลยเนาะผม ให้ดูกล้องหลังครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับผมจุดนี้ครับเป็นจุดคลองครับผมวันที่น้ำไหลครับท่านผู้ชมก็เงียบสงบครับ เป็นธรรมชาติ มากครับผมเดี๋ยวผมจะสำรวจลงดู ด้านล่างเนาะว่าเป็นแบบไหนครับ วันนี้เราก็มาอยู่คนเดียวด้วยท่านผู้ชม ก็ก่อนอื่นเนาะเราก็ขอสถานที่ก่อนก็เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะแห่งนี้ ขอให้ลูกในการถ่ายทำเด้อเพื่อรับชม ให้ เอฟ ซี ได้รับชม ต่อไปครับผมไปเดี๋ยวเราก็ได้ทำการเดินลงไปครับ เงียบสงบเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ เดินลงไปครับ มีแต่เครือครับท่านผู้ชม ระวังอันตรายครับผมสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะเพราะว่า ฝนตก มาตั้งสามวันครับผมตกแรงด้วย แต่น้ำมันไม่ไหลครับท่านผู้ชม ว่ามันตกแรงว่ามันตกแค่แป๊บเดียวครับ ยุงลายเยอะมากเลยครับ ก็มีเครือครับพวกเครือพวกอะไรเนี่ย เครือเต็มเลยครับเนี่ย เป็นธรรมชาติมากเลยครับผมไป เดี๋ยวเราก็จะมาถ่าย ตรงนี้ครับก็มี ท่อน้ำครับผมสองท่อเลยครับ นี่ครับ ข้างใน เป็นธรรมชาติมากครับผมแต่ยุงลายเยอะไปหน่อย ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มันไหลลงไปนู้นครับผมในในป่าครับ นี่ก็มีเครือเถาเถาวัลย์นะท่านผู้ชม ครับ ไป ไม่รู้ว่าเราจะจะเดินไปถึงไหนเนาะก็เวลามันก็ จะหมดแล้วครับผม กว่าจะ ขี่รถไปถึงบ้านครับผมก็ หลายชั่วโมงครับท่านผู้ชม เลยเราก็มาแวะมาอยู่จุดนี้ครับก็ รถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ด้านบนครับท่านผู้ชม ไปไม่เสียเวลาเนาะ แล้วก็สำรวจก่อนเผื่อมีสิ่งที่ ลึกลับครับผม เราก็ไม่แน่ใจเนาะ เราก็ขอสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะช่องนะครับผมวันนี้เราก็ มารับชมบรรยากาศครับผม เงียบสงบเลยครับ โอ้ไปลึกมีแต่ป่าท่านผู้ชม มีแต่เครือครับ ข้างบนไม่มีอะไรเลยครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นคลองน้ำครับรอยน้ำมันเซาะมาครับ เซาะเกิดเป็นเป็นคลองเนาะ อาจจะแสงอาจจะไม่มีไม่มีครับ โอ้ครับผมนี่ช่วงน้ำไหลลงมาครับท่านผู้ชมนี่ ไหลแรงอยู่ครับนี่ เพราะว่าฝนมันไม่ ตกต่อเนื่องครับ ถ้าตกต่อเนื่องอาจอาจจะมีน้ำไหลเลย ไปรับชมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม โอ้เงียบสงัดเลยครับผม ขออนุญาต ถ่ายบังเด้อครับผมขออนุญาตถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม แนะนำครับอย่ามาคนเดียวครับผมอันตรายครับผม เราแค่มาสำรวจที่ เรา ทำได้ครับ โอ้โหยาวเหยียดครับผมท่านผู้ชม แต่เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆครับผม ยุงเยอะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมเข้ามา ด้านในประมาณ ระยะประมาณห้าสิบเมตรได้ครับผมเพราะว่า ผมก็ไปต่อไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ ถ่ายทำไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะให้ดูบรรยากาศธรรมชาติครับเพราะว่ายุงเยอะครับท่านผู้ชม ดูครับผมเสียง เสียงเงียบกริบเลย ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงอะไรครับผม นี่ก็ เวลาห้าโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเรา ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ออกจากป่าดีกว่าเนาะ ดีกว่าว่ามันอันตรายครับ ว่าเรามาคนเดียวด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็ขี่รถไถเรื่อยๆดีกว่า ถ่ายแบบยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปปิดคลิป อันนี้ครับผมทางที่ผมมาครับผม เป็นทางเข้าไร่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคลองครับผม อาจหญ้าอาจจะรกหน่อยครับเพราะว่า ฝนมันปีที่แล้วมันไม่ตกครับผมเลยรกหน่อยครับผมไป ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาขี่รถไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายเลยครับผม ตรงนี้เป็นทางแยกครับ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็มีบ้านคนครับ อยู่ในป่าเลยครับผม เป็นธรรมชาติดีครับ อ้าวน้ำขังเลย ไปเรื่อยๆครับจะเจอ หมู่บ้านคนครับผม อยู่ในป่าครับท่านผู้ชม แต่เขาน่าอยู่มากครับ ก็แถวนี้ครับก็ ทำไร่กันนะผม ปลูกมันปลูกมะเขือเทศปลูกอะไรครับผม นี่ครับปลูกมันครับท่านผู้ชม มันจะปลูกมันครับผม นี่ครับ อาจจะทางแฉะหน่อยครับก็ฝนตกเมื่อวานนี้นะครับผมสองวัน พอดีครับผมปลูกมันเสร็จก็ฝนตกใส่พอดีเลยครับท่านผู้ชม ครับโอ้โหดูครับผม แล้วฝั่งนู้นครับก็ ป่าครับ เป็นป่าหมดเลยครับท่านผู้ชม สวยงามครับเงียบเลยครับ ครับทางนี้ก็ทะลุออกไปบ้านผมได้ครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นวัดครับผม ขออนุญาต หน่อยครับขออนุญาตครับ ผมก็เป็นวัดครับท่านผู้ชม สาธุสาธุ ดูครับ เป็นมึงเป็นป่าหมดเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นป่าครับ เขาสองลูก ก็มีบ้างคนมีบ้านคนก็มาอยู่ด้วยครับผม ธรรมชาติดีครับผม ด้านในก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มีบ้านเขาด้วยครับท่านผู้ชม เขาไม่ได้อยู่ โอเคครับท่านผู้ชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับผมคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงนี้กันเนาะผมจะเดินทางกลับบ้านครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่กับบรรยากาศธรรมชาติครับผมสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม